มาจังหัน เช้านะครับที่วัด ดอยสวรรค์นะครับหรือวัดถ้ำสูงนะครับ ครั้งแรกนะครับที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาคนเดียวนะครับ บรรยากาศก็ ร่มเย็นร่มรื่นนะครับ ไม่ได้ชวนเมียมาด้วยนะครับ เพราะเมียลง วัด ป่าศรีไพวันนะครับ วันนี้มาคนเดียวนะครับ ศีลหน้าแล้ว ค่อยว่ากันใหม่นะครับศีลนี้นะครับทำบุญ ข้าวประดับดินนะครับ ทีนี้มาดูศาลานะครับศาลา โรงฉันนะครับ ซึ่งเป็น ไม้ พยุง ทั้งศาลานะครับ ดูความสวยงามนะครับ มีความสวยงาม โอ้ลื่น ศาลานี้สวยนะครับ เป็นกุฏิคัมภีร์และ ญาณเมตตาสามัคคีนะครับ บรรยากาศ โดยรอบๆนะครับอยู่ ใต้หน้าผานะครับ ฝั่งโน้นก็จะเห็น ต้นหน่อไม้ ต้นไผ่นะครับต้นไผ่นะในต้นไผ่ ต้นไผ่ยักษ์นะครับที่ผมถ่ายไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ มีโอกาสนะครับก็อย่าลืมนะครับแวะเวียนมา เที่ยว ชมนะครับวัด ดอยสวรรค์หรือวัดถ้ำสูงของ ชาวอำเภอนาแกนะครับ มีกุฏิที่ สวยงามมากๆนะครับ บรรยากาศร่มรื่น จากความสูงนะครับ จากพื้นดินนะครับ ขึ้นไปนะครับหน่อไม้ยักษ์หน่อไม้ใหญ่นะครับ อยู่ที่วัดถ้ำสูงครับพูนมาเบิ่งหน่อไม้พี่น้องหน่อไม้ยักษ์พุ่นน่ะยอดมันโอ้ยอดมันโอ้ยกระโพดว่าใหญ่นะครับบังมิดเลยครับนี่จ๊ะเอ๋ <laughs> จุกจ๊ะเอ๋